มาครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ NewFanz นะครับ NewFanz นะครับก็จะเป็นแนวแฟนตาซีนะครับใครที่ชอบเล่นแนวแฟนตาซีเนี่ยก็สามารถลองเข้ากลุ่มแล้วลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเนาะในส่วนของตอนนี้นะครับน่าจะเป็นการแชร์ห้ากลุ่มและแจกโปรพันนะครับตามนี้เลยนะตามโปรโมชั่นนี้โอเค ก็มีพวกตัวพันแล้วก็ตัวละครนะก็คือพร้อมเล่นเลยนะครับเนาะในส่วนที่คลิปนี้ที่ผมจะเล่นก็จะเป็นกิจกรรมยึดจุดนะครับโอเคก็ น่าจะประมาณวันสองวันก็เปลี่ยนโปรแล้วแหละใครที่ต้องการที่จะหาตังค์นะครับก็ลองเข้ามารอกันได้นะครับผมโอเคไปเจอกันในคลิปไปมาดิ ขอชุดเดียวนะ ไอ้หนุ่มขอชุดเดียวนะ
แอดทำไมน้องผมสมัครไอดีไม่ได้
เข้าไปก่อนสิบหก
ผมสมัครให้แล้วนะครับ
ทำไมตัวผมเปล่าอย่างวะ
สมัครไหนอ่ะ สมัครทักเพจครับ
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่จะเอามุมตัวเองเดียวเลย สวย นี่แหละชุดเดียว เหมือนจะเป็นเซตแจกอยู่นะครับผมอาจจะไม่ได้เก็บหรือเก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับ เหมือนเก็บเก็บเอาฟิลเฉยๆนะ โอ้ย อุ้ยนี่มัน เอา นั่นแหละ
ผมว่าผู้หญิงนะครับ
ชอบเลยอ่ะไอพวกผู้ชายอ่ะไอพวกผู้ชายเซิร์ฟวอซีอ่ะ
ใครใครชนะ
มีบอกไม่มีแฟนครับมีแต่ผัว
ไม่ <laughs> มีแฟนมีแต่ผัว
เปิด
คุณหลุด
มีผัวยังมีผัวยัง
โอ้โหเล มาถึงก็เอาเลยเหรอ เหมือนผมจะต้องปรับภาพโลสักหน่อยนะครับ
ยังครับ
แอคคอนเขามีเมียครับ
กลัวแบบคลิปมันกระตุกนะ โอ้โห โอ้โห เลวสุด
หัวเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ
ชุดเดียว มา ลงมา ยังดีนะครับที่ ที่โลกมันไม่ได้ถึกนะครับ
อย่าลุมดิเห็นมัน
เป็นอะไรเนี่ยสามตัว
โอ้โหแล้วผมหนึ่งตัว โอ้ยแอบทำไมเห็นนะ
มาดิ
สามคนนะครับ
เอาดีนะ
ยังดีนะครับเอ่อเซิร์ฟนี้ไม่ต้องใช้แม็กด้วยนะครับ แบบยาวๆฟินเลยนะ
ปล่อยกูไปเถอะไปหาเพื่อนก่อนนะ
ไม่ต้องปาดไม่ต้องปาดเพื่อนไม่ต้องปาดเพื่อน รอรอ
ครับ ชุดเดียว
แล้วมันจะไม่ไปเข้าเวรหรอ
หาเต้ครับ เต้ครับ
อ๋อมันปั๊มยาไวนะครับ มาดิ
ได้เลยผมจะจบทางไม่
ให้เพิ่มไม่ตีคนที่
กูรับแล้ว
คนมาเยอะเลย รอดพี่
มันจะมี โอเควัดเลยนะครับ
ผ่านสมรภูมิไปไม่ไหววะ
เฮ้ยสวยเรามีสามคนหนีก็ฟินดิ
เขาตีสามคนนะ
ครับสามคน
ได้
มาเพื่อน โอ้ผมว่าชักแม็กไม่ช้าไปว่ะ แต่ถ้าชักแม็กเอ้ยชักแม็กคืออะไรวะ
ยึดจุดตรงไหน
ชักแมวใช่พูดเรื่องกูเนี่ย ชักแม็กเร็วกว่านี้ก็อาจจะตายง่ายไปนะครับเนี่ยตายหนึ่ง
ขอโทษขอโทษ
อุ้ยมันมาแล้วโดนเนี่ยปล่อยเลยสลับเลย
จะตายแล้วเพื่อน
สลับก่อน
เดินมากูมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
สลับ
ออกไปแล้วเพื่อน
เมื่อกี้กูยิงคนหนึ่งมันยิงคนหนึ่งมันเลือดไม่ลดว่ะมันไม่มี damage ขึ้น
ไปไปไป
ที่ห้องนี้ที่แค่สามคนนะครับไม่มีที่มากกว่านั้นนะครับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันตายยากจังวะ
ไป
เออไปเข้าตึกเพื่อน
แอดมินยึดจุดตรงไหนเนี่ย
เข้าตึกกันดีกว่า
ครับดาดฟ้าตึกกลางครับ
แล้วเพื่อนอีกคนเราไปไหนวะ มาได้แล้วไอ้หนุ่ม
ยึดยึดได้ไงแอดมินหมดเวลาตอนไหนอ่ะ หมด
ดิเพื่อนได้
หกครึ่งครับหกครึ่งแต่อาจจะมี
เดี๋ยวมันมีสี่คนเลยเหรอ
เพื่อนกูไปไหนเนี่ย
คนเหรอ
เออ
มันดูแปลกๆวะ
เออไอ้แจ็คดูไอ้แจ็คแจ็คดูเช็ค
ดู ตายคนนึงไม่ใช่เหรอวะ
สวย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 
เออ
ไล่ต่อไล่ต่อ
สามอ่ะ
อ้าวกูปิดห้องกูปิดห้อง
เดี๋ยวอย่าไปไปเดี๋ยวไป
อ้าวเพื่อนนี่ว่า
อาจจะแบบว่าตีกันสามคนก็ได้แต่ว่ามีสี่คนเลยตีกันสาม
ก็ได้เหรอ
รวมกันเออมีมีเลยมีเลย
เอามาดิ
เห็นปรับไปเยอะเลยเฮ้ยในห้องมีตัวเนี้ยในห้องมีตัวเนี้ยหนอแล้วมันหนอ
เพื่อนเอาเลยเพื่อน
ตายตายตัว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 เอาดิเอาดิมันเหลือสองตัว
โอ้ยสามตัวสามตัวนะครับ
มาแล้ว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 
ข้างล่างอีกสอง
ดักเลยดักเลยดักเลยไม่ไม่ต้องยิงคนอื่นแล้วดักคนเนี่ยแหละ
มันยาแค่สองวินะครับ
แล้วเวลาจะหมดมันโผล่ขึ้นมาแน่เลยเดี๋ยวส่ง
รออะไร
นี่มันเป็นศูนย์เป็นศูนย์
มันยังไม่มาหรอก
เออคือเดี๋ยวเหลือที่
มันยังจูกได้อะผมว่ามันมันจูกง่ายอยู่นะ ถ้าเราชินนะครับ
ผมเป็นรีบตู้เลยจะได้ปรับภาพ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตายอุ้ยชุบไม่เลยเฮ้ยเขาเอ้ยอุ้ยเขาอุ้ยกันชั้นสองถอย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 
เออเดี๋ยว
ครับเราจะพยายามไม่ตายนะครับ
แล้วกระเป๋าเสื้อวิ่งเร็วเหรอ
ช่วยช่วย
ติดที่อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะมาก
เมื่อไหร่เพื่อนจะมาวะไอ้เชี่ยมันอยู่ตรงนั้นอะไอ้นั่นอะ เราวิ่งเลยเราวิ่งเลยอย่างงี้
เยอะมากเยอะมากกลับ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 
ไอ้เพื่อนคนนี้เล่นถึกว่ะ
เฮ้ยหลังขึ้นอีกหลังขึ้นอีก
กลับห้องกลับบ้านเดิมไหมกลับที่เดิมไหม
เล่นถึกอย่างงี้ก็ชอบดิ
เออผมสู้เลยเดี๋ยวตายแล้วนี่เดี๋ยว
อู้จะตายจะตายจะตาย เกือบต้องขี้ เราอาจจะต้องปรับภาพนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจบอันนี้ก่อนนะ เพื่อนข้างบนเราตายแล้ว มีคนมาตรงนี้
เรียนคุณเรียน แอนลบเซตหน่อยแอน
มาเลย เฮ้ย ไม่ตาย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยแต่ชอบอะ ผมค้นค้นพบวิธีใหม่นะครับ ตอนนี้ ทำให้คลิปลื่นขึ้นเยอะเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนระวัง
แต่ว่า กูแหลกแทน
แต่ได้ตังค์ครับได้ตังค์ได้ตังค์
ได้ใจแอดมิน
เพื่อนตี้มาหรือเพื่อนตี้มามาอยู่
ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าคลิปมันจะลื่นจริงหรือเปล่านะ
ได้ได้ได้คอนเทนต์ได้ได้ได้
โอ้โหยังกับล็อกหัว
ฮัลโหลตี้มา
โอ้โหเดี๋ยวผมขอลองดูคลิปแป๊บนึงนะว่ามันแหลกไป
อะไรคนคน
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคลิปมัน
ตายแล้วไอ้เหี้ยไปตรงไหนไม่
มัน smooth ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาชั้นสองก่อนอุ้ย
ผมปรับ
คือไม่ได้
bitrate นิดหน่อยนะ
ชั้นสองไม่ขึ้นไม่ได้ถอยมาชั้นหนึ่งเลย
ได้ไง
มันเลยดีขึ้นเยอะ
ใครใครตรงบนอ่ะอุ้ยถอยออกออกมาข้างนอกเลย
ดีขึ้นเยอะ
เปิดขอเป๋านะขอเป๋า
คือไม่ได้
ตายสวยเพื่อน
ไปอย่าไปออกมาก่อน ยังไม่ใส่กระเป๋าเลย
ตามเพื่อนนี่ไอเนี่ยเล่นดี
ไปชั้นหนึ่งให้หมดก่อน
ชื่ออะไรเนี่ยดา
เคลียร์ได้ผมไม่รู้มันเกิดอะไรเลย
ดาโคส
พูดไปงั้น
ดาโกต้าซี
จะตายตายอุ้ยไม่เจ็บ
สวยเพื่อน
ไม่ตายยังถึกเลย ขึ้นไปแล้ว เอาเพื่อนไปไหนหมดโอเค
ครับ
ไปกันมั้ย
เอาตัวไหนดีเพื่อน โอ้ยอย่าไปเล่นกับไอ้นี่เลย ถึกไปว่ะ อ่าตามเพื่อนไปนะครับ
โอ้ยไปไหนมีแต่คนนะ
เออคนแม่คนเยอะ
<laughs>
โอ้โหเพื่อนด้องขี้
วิ่งไปไหนเจอคนหมดเลยตอนเนี้ย
เราหันสวนเลย
สวนเลย
ไอ้เหี้ยไม่ตายสัตว์
อย่าหัวให้กู กูตายเหอะกูตายเหอะไอ้เหี้ย
อุ้ยข้างในเยอะถอยถอยถอยใครอยู่ข้างในอ่ะเยอะ
เหี้ยให้หัวทุกดอกมันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยให้กูตายเหอะ
อย่ามายุ่งกับกูเลยเพื่อน
ขึ้นมาชั้นสองได้แล้ว
เฮ้ยกูเจออะไรวะเนี่ย
ขึ้นมาชั้นสองได้แล้วขึ้นมาขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมาดักหาบ้านกัน ตีเต็มแล้วมีตี้แล้วเอาไปแล้ว
สวยสวยสวยรอรอรอเพื่อนเดี๋ยวนะครับ
โอ้โหจิบ
ยิงฟรียิงฟรี ยิงฟรียิงฟรี
เบเตอร์เบเตอร์กลัวเบเตอร์
เอาเพื่อนตาย
นี่เพื่อนไม่ใช่เหรอวะ
อุ้ยยังเยอะอุ้ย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 ถอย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 เยอะมากเยอะมากอุ้ยชั้นสามก็มีอุ้ยโดนจับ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 
รอรอเพื่อนขึ้นมานะครับ
รู้สึกที่มันแคบเกินนะ
ปาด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  โอ้สักสักก็หลายหมื่นเกินนี่อ่ะ
สวยสวยสวย เพื่อนขึ้นมาละ
เฮ้ยโลบักเอ้ยเอ้ยเอาเอ้ยคือชี้ห้องนี้ให้ได้ชี้ห้องนี้ให้ได้ดิเข้าดิเข้าดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยตัวตัวติด
ชี้ชี้เจอแล้วตัวเข้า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 
มีข้างในอีกมีข้างใน
โอ้ตัวแล้วมันเยอะจังวะ
ทำไมรู้สึกกระตุกจังวะ ผมมันสามตัวนี่ไง
ยิงยิงยิงเพื่อนยิงยิง
ตัวไหนเพื่อนตัวไหน
โอ้โหดองขี้
ตาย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 
นี่นี่
ไม่จะตายแล้วเพื่อนเฮลมีเอ้ยตัวตัวตัวยึดได้แล้วจะไปไหนนี่
กูดองขี้
เจ็บมุ้ยอยู่คุยเยอะป่ะเยอะว่ะ
เราต้องยึดจุดให้ได้ผมไม่รู้ว่ามันปิดกี่โมงนะ
มัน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 เอ้าแล้วกูอยู่ใครเฮ้ยมี
ตรงไหนตรง
หมายถึง
คนเยอะ
ไหนของตกเยอะบอกนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้
ปิดกี่โมงคืออะไรวะ
เก็บให้หมดเลยแอน
ข้างล่างครับข้างล่างข้างล่างตกเพียบเลย
คนที่ของแตกแตกแตก
ได้ครับได้
ไม่รู้ว่ามันหมดกี่โมงนะครับ
เฮ้ยนี่
ถ้าไม่มีของเอาเข้าใหม่ได้เลยครับแจกเลย
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ เอพี เอสกู
เออกูไม่กูไม่กูไม่
กระตุกกระตุก
ข้างล่างเป็นร้อยเลยอ่ะเป็นร้อย
โอเค เพื่อน
เอ พี เอส กูไม่ถึง
เซตเลยอ่ะ
เพื่อนมีของไหมกระเป๋าเนี่ย
ร้อยอ่ะตอนเนี้ย
มีแล้วเพื่อน
โอเค ไม่ต้องไปไหนแล้วยึดยึดชั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยโอพีสุดแล้วโดดโดดไปไหนก็ได้เนี่ย
เราต้องหาเพื่อนว่ะ
ต่างดาตามเนี่ย ขึ้นบนก็ได้ขึ้นล่างก็ได้เอ็นลงล่างก็ได้
เก็บหมดไอ้พี่เก็บหมด เก็บอยู่เก็บอยู่
เราหนีดีกว่าวะ
มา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 ตัวนึงข้าง
ไล่ไปไล่ไปอุ้ย
ผมว่า
ในข้างในห้องตัวเม็ดเลยตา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 ย
มาเต็มมาสามตัวเลยมาสามตัวมา
เรารอหาเพื่อนเดี๋ยวนะครับ เราต้องสามัคคี
ให้กูมาให้
ไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปกูไล่
ต้องสามัคคี
ขึ้นชั้นสามเพื่อน
ไอ้ตัวนึงตัวนึงชั้นสามไม่ทันละ
เฮ้ย
ตัวยิงมันอยู่ข้างในข้างในตัวเดียวข้างในตัวเดียว
โหลใครวิ่งมาเนี่ยมารับตีไม่ได้อ่ะ
เกือบต้องขี้ไอ้เหี้ย
อันนี้จะตายแล้วจะตายแล้วทุกเม็ดเลย
ตีเต็มหรือเปล่ารับตีไม่ได้
เราอยู่กับไอ้นี่แหละ อันนี้เล่นดีสุดละ
ตาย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 
อีกตัวอีกตัวอีกตัวกูไม่เลยกูไม่เลย
ยิงอย่างเยอะตอนเนี้
เก็บมาเก็บ
เจ็บยืน
ยเอ้ยมันเก็บ
ของมาเก็บ
เอ๋อจังวะ
เกือบ
เอาแอด
เอา
ต้องขี้
มินนี่หว่าโอ้โห
เอ้ย
โอ้โหเพื่อนกูดองเลย
คือแล้วแล้วมีไม่ลองผลมา
กูก็ว่าให้ถูกเป็นไม่ตาย
แล้วมีไม่ลองผลมา
เออแอดมินน่าจะลองหนมานะเลยตก
วาง
ตกใจเลย
ลืมใส่ฟังก์ชันลืมใส่ฟังก์ชัน
กลับไหมกลับ
หัวหลอนเลย
ไม่ไหวว่ะ
กลับไหมกลับบ้านไหมมา
แตกแตกแตก
ไอ้คนนึงแม่งก็ไม่มีประโยชน์เลยนะ
กลับบ้าน
ขึ้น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 อยู่ห้อง
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ไปไหนแล้วนะ
เฮ้ยไหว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 ต้องกูสองสามตัว
เอ้า เอ้ยเอ้ยใครอยู่ข้างล่าง
ตายกูตายกูตาย
ความหวังเราอยู่
ขึ้นไปก่อนดิ
หมูเด้งหมูเด้ง
ที่อีกคนนึงนะครับ ตอนนี้
อยู่ข้างล่างขึ้นไปก่อนดิ มันหมดครึ่งอ่ะตอนนี้
หมดครึ่งเหรอ ผมขอดูเวลาแป๊บนะ
เออเหลือยาวเลย
เดี๋ยวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเพื่อน
ตอนนี้สิบหกโอ้ยอีกต้องสิบห้านาทีนะครับ
ยิงอยู่ยิงอยู่
เราน่าจะจบคลิปกันก่อน
กินแล้วไปแล้วนี่นี่
นี่นี่นี่ตัวนี้มืดแล้วตัวนี้มืดแล้วเอาดิ
กินแล้ว เดี๋ยวดิตัวเดียวสวย
แตกแตกแตก
ล้างล้างล้างกูทุกเม็ดเลย
กูไล่เองกูไล่เองกูไล่เอง
อุ้ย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  frame rate ยังตก
frame rate ยังตก
สวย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 
โอเค ไม่ได้เป็นที่ผมคนเดียวนะครับ
บ้านเนี่ย
ตอนนี้
บวกบวกกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงบ้านเอง อยู่บ้านนี่เอง
แตกแตกแตก
สวยสวยสวยมีเหรอ
ขึ้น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 เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไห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 วเว้ยไล่เลย
ยัง ยังมีเหรอ มีหน่อยหน่อยมันน่ากลัว
มาดิ
เฮ้ยเพื่อนใครอยู่แค่สองมันไปมันไปเพิ่มนะ
ครับ
เออไปเทียบแล้วเอาดิแตกแล้วยัง
เพื่อนกลับกลับมาก่อน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ไหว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 ตรงนี้อยู่
ทุกเม็ดทุกเม็ด
ปั๊มตีเราก็ไม่ตายแล้วผมว่า
ไม่รู้ ว่าแล้วใครมันตั้งโลเนี่ย นี่นี่นี่ปิดแล้วอ๋ออ๋ออ๋อปิดไม่ได้ นี่ไม่อยู่นี่
เออกูไม่ตึ๊บกูไม่ตึ๊บ
มันหายละ ตุ๊กตุ๊กเก่งๆว่ะ
เก่งไหมจุกเก่งไหมธนกิจจุกเก่งไหม
เออเออนึกว่ามันนึกว่ามันรักนึกว่าเป็นนักวิ่งมาราธอน
โอเคเห็นไหม ผมบอกแล้ว ถ้าเราจู้แบบดีๆนะครับไม่ตายแน่นอนนะ
ตายตายตาย
ถ้ามันไม่ได้เวอร์เกินแบบยิงหัวทุกเม็ดอะไรเงี้ย
หมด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 เลย ยิงตัวหมดเลย
มีคนอยู่ในห้องมีคนอยู่ในห้อง
เฮ้ยเอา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 ในห้องนี้ให้จบดิ
ไปละ
เฮ้ยเฮ้ยมันที่เฮ้ยเฮ้ยนี่มันที่เรา
ตอนนี้กูไม่เห็นเพื่อนเลยสักสักลายอ่ะ
เยี่ยแฟกไอ้เยี่ยแฟก
เอา ยิงมันยิงมันทุกเม็ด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 
แม่มึงเอาไอ้โอโอโอ
เอาไงเพื่อนเลิฟ
<laughs> มันลุมยิงไอ้นี่
เอาเดี๋ยวดิ
ข้างบนนี้ข้างบนนี้
กลับเรือ
โอ้ยจะตาย
โอ้ข้างบนก็เยอะ
เตะพ้องตาย
ข้างบนหนึ่ง
แม่แม่ควายทุกลีเยอะ
เอาช่วยเพื่อนยิงก่อนครับ
เห็นมันน้องเห็นมันน้อง
เยอะว่ะข้างบนเยอะว่ะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ที่นี่ยิงฟรีอย่างเดียวเลย
เยอะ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 ดิดิกลับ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 
แม็กเปลี่ยนแม็กเปลี่ยน
เพื่อนกู drop เพื่อนกู drop
แล้วตีกับใครไม่รู้
เยอะมากเยอะมากไปก่อน
นี่ตัวนี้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 
นี่ป้อมก็ยอม
โอ้ผมต้องขึ้นแล้วอ่ะ
เออเขาไม่ตายหนึ่งแล้วมัน
โทษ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 พี่เตะหัวโล้นพี่โทษ
เอ้าเอาเอาไม่ตาย
ตัวเจตัวเจตัวเจน่ะ
ไอ้ถอยถอยกลับก่อนกลับก่อน
กลับกลับทับก่อน
เอ้าไม่ทันแล้วเพื่อนตอนนี้เมื่อกี้ผมไปวางน้ำเลยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดดมาชั้นสองก่อนอุ้ยชั้นสองก็มี
จุกก่อนจุกก่อน
ตายหมดเลย
ธนกิจพูดมาก
อ้าวไม่ต้องจะ
เออเหี้ยพูดไม่หยุดเลยเว้ย
อ้าว
ต้องจุกให้เป็น
เออ
แต่กลัวจะดับแล้ว
คือคือคือแล้วน้องจ๊อบคือแล้วน้องจ๊อบไม่เข้าเกณฑ์อ่ะทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอ
มันหมดตอนไหนวะน่ะ
ทุ่มครึ่งชั้นเที่ยงคืน
ไปปล่อยมันไปเถอะไอ้เหี้ยกูขอขึ้นไปก่อน
อุ้ยเยอะมาก
มันต้องวัดนะครับ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ไงธนกิจตัวโง่
อุ้ย
ยิงน้องด่าไปด่าไปด่าไปน้องด่าไป
โทษ พี่ไม่ไม่หลุดพี่ไม่หลุดโทษ
ไม่หลุด
ด่าไปน้องด่าอีกด่าอีกพี่ชอบพี่ชอบน้องก็อีก
ไม่ไม่หลุดพี่
แล้วพี่ปอเป็นไร
วัดเลยอย่างเงี้ย
น้องโทษที
นี่ยันนี่ก๊อปชื่อกูน้อยนี่
คุยเลยล่ะสับคุยเลยล่ะ
เหี้ยเป็ดพ้องตายเหี้ยตัวจริงนี่ไง
โอ้โห
ตัวปลอมโคตรกาก
ตัวปลอมโคตรกาก
เขาเขาเขาก๊อปฝีมือเขาด้วย
สวย
เฮ้ยอยากก๊อปไม่ได้ฝีมือไอ้เหี้ยอย่างกากเลยอ่ะ
ล็อกตีปากเอาก็ได้ให้ปากยิงนะ
เฮ้ยสวย
โอ้ย
อะไรนะ
สดชื่น
โอ้โหมันถึกกันมาก
สดชื่น
แอดมินเซ็ตฟังแอดมินดูดเซ็ตดิ
มินครับมินครับที่ทำไมครับผมไม่เลยเพื่อน
อะไรเฟกเฟก
เอาตัวไหนดีเพื่อน
เล่นโง่
เพื่อนกู
เพื่อนยังรอดอยู่เป็นนึงเพื่อนหากระเป๋าอยู่
เฮ้ยเพื่อน
หากระเป๋าอยู่
โอ้หน้าหลังเลย
กูหรือใครวะเนี่ย
เพื่อนคุยไหนเพื่อน
อย่าให้กูสวนอย่าให้กูสวน เนี่ยกูเจอเพื่อนละ
เพื่อนเพื่อนหากระเป๋าให้เพื่อนช่วยหากระเป๋าหน่อยขึ้นขึ้นบนเพื่อน
เปล่าวะกดเลยกดซื้อเอา
กูไม่ไหนนะกูไม่ไหนนะ
สวยเพื่อนแตกหนึ่งมันจะแตกแล้ว
ทำไมเทอมนี้
อย่าให้มันรอด
นิวแฟนตาซีครับพี่
อย่าให้มันรอดสวย
ก็ดีมีคุณภาพครับผมการันตีเล่นดีแน่นอนครับ
การันตี
สนุกจริงไม่บอกใคร
เอามันเพื่อน
อุ้ยจะตายเราเพื่อนกำลังไป
เขาอยู่ในห้องก็ได้นะครับ
ตั้งเล่นคนเดียวเหรอไอ้สัตว์
ไม่เพราะเขากูพวกเขาฝีมือเลยดิ
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม
เออจริงเพื่อนจริงโค
ยิงเพื่อนแม่งเอ้ยสองสองเจ็ดปียังนิดหนี
อ๋อเพื่อนไปทางนู้นนะครับอ่ะไปไปไหมไปไหมอ่ะทางไหนทางไหน
ไม่ถาม
สักทางได้ไหม ซ้ายหนึ่งนะครับ
หลัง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 
ตัวจริงเหรอไอ้สัตว์ตัวจริง
ผมบอกแล้วถ้าได้รวมนะครับ คือชิวๆอ่ะ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงไปไหนอ่ะ ไปยืนนิ่งอ่ะเฮ้ยระวังหลังเฮ้ยโดนยิงฟรีโดนยิงฟรีจะตายตายนะตายแน่นอนไม่ตายหรอก
ตายอย่างเงี้ยไม่รอด
โคตรโง่สุดท้ายแม่งโคตรโง่
ตายได้ไงนะกินเนาะ
โง่ที่หายอ่ะ
ตายหูยข้างบนเต็มเลย
แอดมินครับรีรีของชั้นบนหน่อย
แอดมินครับเก็บของนะครับของบาง
เอาไงดีเพื่อน
จ้าโดนกูดุไอ้จ้าโดนกู
ชั้นบนครับชั้นบนโหลโหลชั้นบนกับบันไดกลางเอ้ยบันไดขึ้นชั้นบนครับโหลแอด
เดี๋ยวรอนะครับรอ แต่เขาบอกให้ให้คุมดาดฟ้านะครับ
แอดแอดเป็นโปรวันไหน
ได้ครับได้ครับ
จ้าเรียกไรจ้าจ้าเรียกไร
ไอโคตายแอดไอโคโคเอาโค
ตกใจ
จ้าเรียกไร
เฮ้ยจะขึ้นจริงเหรอเพื่อนโดนนะ
หลบก่อนหลบก่อน
นั่นไงเพื่อนกู ดับ
มาตีลาเซอร์ก่อนดิมาตีลาเซอร์ก่อนดิ
ไอ้เว้นเหลือกี่นาทีอะ
เพื่อนกูดับ
โอ้ยจ้าเล่นโปรเหี้ย
ตรงนอกก่อนสวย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 ลุกลุกลุก
แตก
ตายตายเหี้ยอะไรมันจะลุกอะไร
มือผมก็นิ่งอยู่
คือคือพี่ทำเสียงเป็ดดิ
เดี๋ยวเขาออม
ก็เสียงเสียงมึงก็เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนอ่ะ
งานอ่ะ
ยังไง
ขึ้นมา
เสียงไม่เหมือน
ครับ
เสียงเขาเหมือนจริง
ครับ
แต่ผมไม่เหมือน เอ้ยเอ้ยเอ้ยรวมตัวได้แล้วสวยสวยรวมตัวได้แล้ว
ยิงมันเพื่อน
ไม่รอดอ่ะเฮีย
เราจะรวมตัวกันได้ ก็หลังเพื่อนหลังหลังหลัง
เอาให้มันตายเด้ เหมือนข้างบนจะมีเราต้องรอเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้
โคตรเยอะ
ไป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 ตาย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 
เก็บของครับมาเก็บของครับ
ผมบอกจะสองหน่อยพี่เก็บของ
เอาเพื่อนโดนเราเพื่อนตายหนึ่งเนาะ
ใครเนี่ยไอ้เหี้ยแอดมิน
ถอยก่อนถอยออกออกมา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 
อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอา
อุ้ยตายตายเอาตาย
แตก
อุ้ยยังยื้อโอ้
หลัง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 
ไปหลังนี่หลังไปอย่าบังกันอย่าบัง
อะไรเหี้ยเป็ดเหรอวะ ปล่อยกูขอขึ้นก่อน
ไม่ได้
เอามาดิเพื่อน
เฮ้ย
ย้ำย้ำย้ำ
เฮ้ยมันจะเก็บของออก
ปล่อยกู
แอดมินอีกแล้วโอ้
ย้ำย้ำ
เก็บของมาเก็บของตกใจแอดมินอีกแล้ว
ไอ้ไม่ได้กินอะไรเนี่ยไอ้มิน
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ช่วยด้วยเพื่อนชั้นแรกเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
เหลือเจ็ดนาที
สวยเพื่อนมาแล้วครับ
ย้ำมาย้ำย้ำเขาเต้นก่อนย้ำ
เหลือเจ็ดนาทีเพื่อนเจ็ดนาทีเพื่อน
ไปไป ไปดักหน้าตึกไปดักหน้าตึกเร็ว เขาขึ้นไปตายนะใครขึ้นไปอ่ะ
ไม่ไหวเว้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ฮะ
ไม่
กี่นาทีนะเมื่อกี้
ต่อเวลาครับต่อเวลา
เยอะมากเยอะมาก
เฮียริวตัวฟรีริวตัวฟรีควาย
โอ้โห
ด่าใคร ด่าเพื่อนกูเหรอ
โอ้โห เยอะมาก
อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้ยของตัวนี้โป้
รุ่นเฮฟวีเวท
ใครอยู่ห้องชั้นสองอ่ะ
เก็บของนี่
กูแตกกูแตกอย่างงี้กูแตกกูแตกอย่างงี้กูแตก
ไปชั้นสองลุกก่อน
กูแตกอย่างงี้กูแตก
ได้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 โดดแล้วโดดแล้ว
ย้ำยิงมาย้ำ
กูแตกอย่างงี้กูแตก
ลงโต๊ะก่อน
ย้ำเล่นห้องเดิมย้ำ
เดี๋ยวรอเวลาใกล้หมดเลยเดี๋ยวค่อยขึ้น
อย่าเพื่อนตาย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิดิตัวเดียวตัวเดียว
แตกหนึ่ง
ตัวไหนตัวเดียวไหนตัวเดียวตัวนี้นี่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 
เล่นห้องนี้เล่นห้องนี้
ตายตายตาย
ย้ำเล่นห้องนี้ย้ำ
ไอ้ใครยิงกันมินหรือใครไอ้เหี้ยระเบิดเลย
ผมไม่เห็นเพื่อนเลยว่ะตอนนี้ แตกหนึ่งมาดิ
สุดเดี๋ยวเพื่อน
เพื่อนมาชั้นหนึ่ง
ไม่ไหวเพื่อนยอมแพ้เพื่อนยอมแพ้
มาชั้นหนึ่งมาชั้นหนึ่ง
แตกหนึ่งมาดิ
ตีลงมา
เพื่อนผมตายไปแล้วนะครับ
ตาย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  เอาบ้านตอนแล้วบ้านตอนแล้ว ยิงฟิวยิงฟิว
แอดมินเป็นเครื่องเก็บ
ยิงฟิว ฟิว
เออกลายเป็นคนเก็บขยะแล้วเนี่ย
กลายเป็นคนเก็บขยะ
ของ
แอดมินกู
ของ
มันเริ่มแล้วครับ ใกล้แล้ว
แอดมินเก็บของออกเลยเดี๋ยวผมล็อกหัวไม่โดน
เดี๋ยวผมล็อกหัวไม่โดน จะรั่ว
ของเก็บของแล้วผมล็อกหัวไม่โดน
ย้ำเล่นห้องเดิมย้ำ
ของยังบัง
แล้วกูสวนสองหนึ่ง
มึงไปไหนกูอยู่ชั้นแรกมึงไปไหนเด็กโง่หัวโล้น
เพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วดีแล้ว
แม่งไรเหี้ยเด็กเหี้ย
เหี้ยกูอีก ไปแล้วเจ้า
ผมก็ยังไม่เห็นเพื่อนเลยนะครับตอนนี้ อ๋อนี่แอดมิน
ไหนนะ ไม่ครับตัวจริงหัวไม่โดนนะ
ย้ำไม่รู้ย้ำไม่รู้
โอ้ตาย ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผมไม่ได้เล่นจนจบกิจกรรมนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับ ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย